สวัสดีค่ะ kikkzilla พาไปทะเลนะคะ วันนี้จะมารีวิวของกิน ของกินนี้ทำไมถึงมารีวิวของกิน อันนี้มันมีความพิเศษ ไม่ได้หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะ มันเป็นเมนูน้ำพริกกากหมูที่สั่งมาจากเรือฟ้าใส liveaboard นะคะ มีสั่งส่งไปรษณีย์มาเลย เขาก็แพ็คมาแบบนี้ ไปกินมาตอนที่ไปดำน้ำเนี่ยแหละ แล้วก็ติดใจ ทีนี้พอเขามีแบบประกาศขายส่งออนไลน์ ไม่รอช้าสิคะ น่ากินชะมัดเลย มันไม่ได้สั่งได้ง่ายๆนะ เขาไม่ได้มีขายตลอด เขามีขายเป็นช่วงๆ เปิดขายดูตามหน้าเพจได้นะคะ อ่ะ มาลองชิมกันดีกว่า ตักมา นี่เราก็มีอาหารเสริมมาพร้อม ไข่ดาว วันนี้อยากกินไข่ดาว ตักน้ำพริกใส่เข้าไปอีก มาดูความกรอบของหมูกรอบก่อนดีกว่า กรอบแค่ไหน กินไปพร้อมไข่ด้วย นี่ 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 อร่อยมาก หมูกรอบกินกับข้าวกับไข่ คือนิพพานอะ ยังกรอบไม่หาย นี่นะคะ ดูอีกทีหนึ่ง กล่องละ 150 อันนี้ เดี๋ยวขอย้ำความกรอบของน้ำพริกกากหมูให้อีกรอบ ได้ยินเสียงไหม